ครับสวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับผม จะเป็นโน้ตบุ๊ค ASUS X505Z นะครับ อาการก็คือคีย์บอร์ดใช้งานไม่ได้นะครับผม ทางร้านทำการเปลี่ยนคีย์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้อาการคีย์บอร์ดวิ่งเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น K455L นะครับ อาการก็คือคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เปิดใช้งานแล้วคีย์บอร์ดจะวิ่งเองนะครับ ทางร้านทำการเปลี่ยนคีย์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดแท้ตรงรุ่นนะฮะเป็นคีย์บอร์ดแท้ คีย์ไทยตรงรุ่นนะครับ ทั้งสองเครื่องเลยนะครับผม เครื่องที่ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับผม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับผม ทางร้านทำการ test คีย์บอร์ดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้โปรแกรม test คีย์บอร์ดนะครับเราจะไล่ test ไปทีละตัวนะครับว่า คีย์บอร์ดที่เราเปลี่ยนไปแล้วใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ก็ไล่ test กดไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ใช้ได้ทุกตัวนะครับผมไล่กดไปนะฮะ จะเป็นโปรแกรม test คีย์บอร์ดนะครับผม สนใจ ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับผมตาม นี้ได้เลยนะครับผมร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กตร้าหาดใหญ่นะครับ หรือว่าจะ add ID Line มาได้นะครับ เพื่อมาสอบถามอาการเครื่องก่อนนะครับ Line ID นะครับ @cscom นะครับผม ขอบคุณครับ